เฮ้ยจดชื่อดิใครใครมาประจำบ้างอ่ะไอ้พวกที่หายไปบ่อยๆกูจะเริ่มเอาคนออกละ ต้องจริงจังเรื่องนี้นะไอ้ทายเช็คชื่อดิ
ได้ครับ ได้ครับ
ใครที่ชอบหายประจำประจำอ่ะ พูดชื่อมา
อันนี้ที่คือหายไปเลยเจ็ดครับ น้าสมใหญ่ครับ
หนึ่งไอ้หยอยสอง
ไปครับ
มามาอีก
อ่า ไอ้แบร์เจอทุกวันน้าสกอตเจอทุกวันครับ
อืม
เอ้ยเจอน้าสกอตช่วงนี้แกแกลาหรือเปล่าครับ
ลาไปไหนมันต้องจดชื่อกับมึงนะเวลาคนลา
ได้ครับ
แล้วใครอีก
ใครหายอีก ส่วนมากก็มามากันยี่สิบกว่าคนนะสิบกว่าคนส่วนมากครับ
เรามียี่สิบแปดคนหรือเปล่า
ยี่สิบแปดคน
ใช่เรามียี่สิบแปดคน
เวลานี้ โชคครับโชคเมื่อคืนก็ไม่เห็นหรือไงครับโชค
อืม
มาดึกหรือไงครับโชค
มาดึก
ใช่ครับน่าจะดึกครับ
มาซอฟ
นี่ไงพี่โชค
อ่ะ
ไอโชคติดคุก
ก็โดยประมาณครับสองคนที่ว่าไม่ค่อยเห็นครับสมใหญ่กับเจ็ด
เจีย ขอบคุณพี่ทอมด้วยนะครับยี่สิบห้าซับมารัวๆเลยเว้ยช่วงนี้ ขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวกูจะเริ่มคัดคนออกละกูจะเอาพวกที่มีไฟเข้ามาเพิ่มขึ้นให้มันอยู่กันตลอดหน่อยไอ้เหี้ยมันมันไม่ได้เลยเว้ยมันขาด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 ประจำเลย มิงโก้หายบ่อย
โก้ย้ายบ้านครับ
โอเคถ้ามีธุระได้
ใช่ครับมีธุระย้ายบ้าน
เขาแจ้งใช่ไหม
ใช่ครับแจ้งผม
สวย แล้วอะไรอีก ใครอีก
โอ้ ไม่มีนะครับนอกนั้นก็คือที่ขาดชัวร์ๆคือเจ็ตกับ ไอ้แวร์ก็มาทุกวันครับแวร์เห็นทุกวันครับ
อ่า เอาแบบที่อยู่ teamfight บ่อยๆอ่ะ เราต้องการพวกที่ teamfight บ่อยๆแล้ว เอาแบบพวกที่มาบ่อยๆอ่ะพวกที่แบบอยู่อ่ะแบบไม่ไม่ว่าตอนไหนก็อยู่อ่ะ
จุกจิกอะครับจุกจิก
ไอ้กัวอยู่ตลอด
จุกจิกก็มาดึกดึก ก็อยู่ครับ
กัวอยู่ไอ้โชก็อยู่
อยู่ครับ
นับดิมึงว่าใครบ้าง
จุกจิกเห็นดึกดึกเลยครับ
ใช่จุกจิกเออจุกจิกไม่ค่อยอยู่ใช่จะมาแต่ช่วงกลางคืนถูกต้องจุกจิก
ผักชีก็ช่วงนี้เห็นทุกคืนครับลุงแต่ เห็นทุกคืนนะครับช่วงนี้ที่ว่าลาลาผักชีอยู่ตลอด
อ่าผักชีอยู่
ม่วงครับ
ขอเลขซื้อหวยหน่อยลุงถูกผมให้หนึ่งร้อยซับหนึ่งแสนบิต
ม่วงอ่ะ
ม่วงก็เห็นบางทีก็ดึก
เลย
โห
ดึกเหมือนกันครับลุง
หวยเหรอเอาเป็นเลขนี้ไหม เออ หกหกแปด เพราะทะเบียนรถผมมันมีหกแปดกูกำลังไล่คัดคนที่ไม่มีไฟออก
เราอะไรครับลุง
เจ เค
คนที่ไม่มีไฟ
ใช่
ดูยังไงอ่ะ
หายบ่อยๆบ้างไม่อยู่บ้างมามาช่วงแบบ ช่วงมาแบบแบบเนี่ยช่วงไฟอะช่วงทีมไฟหรือว่าช่วงกูมาบ้างอะไม่มาไม่มากับกับคนอื่นเลยอะ แล้วค่อยไปหาเอาในเมืองต่อ งงไหม
อ่าพอเข้าใจอยู่
อ่า ใช่
ติดคุกเลยกู
พวกทานหมดอะ คนคนมันยิ่งน้อยอยู่แล้วอะกูไม่ได้อยากรับเพิ่มแบบสี่สิบคนแล้วมากันยี่สิบคนเหมือนเดิมกูต้องการ สามสิบคนแล้วมาสามสิบคนอะ
แล้วก็บางจัดกับไม่ไม่เห็นเมื่อวานก็ไม่เห็น จัดไปไหนแกไม่ได้แจ้งนะครับใช่ครับตอนนี้
บางจัดใช่ไหม ไม่ได้แจ้งโอเค list ไว้หนึ่งรายชื่อมึงมึง list ไว้เลยมึง list ไว้แล้วใครแบบ ทำความแบบเนี้ยบ่อยๆอ่ะทำทำบ่อยๆอ่ะ
ได้ครับลุง
มึงมึงแจ้งมึงจดรายชื่อไว้มีบางจัดละหนึ่ง
เจ็ดครับหนึ่งสอง
ไอ้เจ็ดหนึ่ง สองละแล้วใครอีก
สมหย่อยสามครับ
ไอ้หยอยสาม อ่าใครอีก
แล้วสกอตแกลาแกบอกไปพักร้อนนะสองวันยังไง
พักร้อนไอ้สกอตหายไปหลายวันแล้วไม่ใช่เหรอ มันมันมันมาช่วงเช้าด้วยปะ
มาเห็นวันนี้มาอยู่วันนี้มาอยู่แกเออแกแกมาช่วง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 บ่ายต้องถามบอสเลยครับช่วงบ่ายต้องถามบอส
มันมาช่วงเช้าไหม มาไหมไอ้สม
นะครับพี่
มาไหม
อื
เมื่อกี้เห็น เอ็ก เอ แกอยู่
ม ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยเอาเพิ่มไปเลย เป็นกี่คนละ
ส่วนมากคนที่มาตอนกลางวันของผมก็มีแค่หลักๆก็สามคนไอ้บอยไอ้เต๋ยแล้วก็ผมแค่เนี้ยพี่
อืม
นอกนั้นไม่ค่อยมาปะปายมาก
จดรายชื่อไว้จดรายชื่อไว้
ใช่ครับลุง
ผมถามคนในแก๊งครับผมแชท ไอจุกเพิ่มไปอีก ไอจุกเพิ่มไป ในรายชื่อ
พี่จุกเห็นนะอยู่สอนอเมื่อกี้ตอนที่ผมติดคุกอะ
ไอจุกโยใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ครับ
อ่าลบไป ไอจุกโย
จุกกู้
อันนี้จุกกู้จุกกู้มาทุกวันอยู่แล้วจุกจิกไง
เอาไอจุกจิกจุกจิกใส่ไปจุกจิกใส่ไป เราจะได้เปลี่ยนโฉมหน้าใหม่บ้างขึ้นละ เอาคนที่มีไฟมา
ลุงจะรับใครอ่ะใครมีไฟอ่ะ
เดี๋ยวกูหาเองกูหาได้กูหาได้
ลำพัง ลำพังยังหาลำบากเลย
ร้านร้านค้ารับเปิดแล้วนะครับร้านค้ารับ
เปิดก็เปิดไปเถอะไอ้เหี้ย
ไม่ได้สนนะหาไม่เจออยู่แล้วไอ้เหี้ย
วางยากขนาดนั้น
บอกรวมหน้าคุกเลย
ลุงเขาจะมองเป็นสถานที่ที่ขี้ขลาดไปหมดลุงหน้าคุกอะแบบกลัวโดนอุ้มอะไรอย่างเงี้ย
นะรวมรวมยอดเขาหน้าคุกก็ได้ไป
อืม
รวมยอดเขาเนี่ยหน้าคุกน่ะไอ้ตรงนี้มันอุ้มได้อะ
ไปด้วยไม่มีรถแล้ว